โอเคครับ รถผมก็มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาสตาร์ทให้ฟัง
Yeah. Let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, getting faded till I'm gone, dude. I do what I want, couldn't y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm alone, yeah. When everybody thinks they know ya, and y'all don't even know.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PPK วันนี้เราจะมาประกอบเครื่องลูก หกสิบหกชักห้ากันนะครับ นี่เลย นี่ลูกนี้ครับ กำลังจะประกอบเลยครับ มาดูช่างมิลลิ่งของกันของเราก่อนนะฮะ
ซ้อมซ้อมซ้อม
หนา แล้วทำไมมึงต้องทำเสียงด้วย
ต้องซ้อมก่อน
หนาเสียงอะไรมึงวะ เพื่อ
ซ้อมซ้อมท่าอยู่
มึงนี่เต็มเลย ไอ้เหี้ยเปิดเครื่องบิลลิ่งไอ้สัส มีมีทำเสียงเอฟเฟกต์ด้วย ไหนคือดังๆนี่คือดังๆนี่ กูไปแล้วกินข้าวก่อนวะ นี่ครับวันนี้คือพระเอก เอ็ม วี ของเรานี่ดำวับดำวับ อันนี้ครับ ตอนแรกผมก็ แยงฝานะเป็นเบ้าแคบอยู่ตอนนี้ต้องมาแยงเป็นเบ้าโล่งนะฮะพอรถผมวิ่งหลังถนนนะ ดันไกลครับ พอก็เปิดประมาณนี้นะฮะ เปิดรูกำลังใหญ่นะฮะ เอ็นไอเสียก็เน้นขายเยอะๆหน่อย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ จี พี เอส เท่าไหร่นะฮะสำหรับคันนกแดงผม อันนี้ใส่เป็นลูกไมตอน X ด้วยนะ เดี๋ยวไปลองดูกันเลย ไปครับ อันนี้คือลูกสูบที่ผมใช้นะครับ ปาดปาดก็ประมาณนี้ อันนี้คือลูกไม้ตอนหกสิบหกมิลนะ นี่ อันนี้เป็นเสื้อผม ที่คว้านมาแล้วครับแต่ผมนี่จะทำการปาดยกปอกขึ้นนะฮะ ไม่ให้แรงอัดรั่วไหลนะ ตอนแรกใช้เป็นลูก ซี บี อยู่นะ นี่อันนี้การสูบ จี ที โอ นะ อันนี้คือลูกสูบที่เปลี่ยนจากรถผมไปนะฮะ นี่ ลูกมันเป็นลายแค่นี้ก็ควันก็ไหลแล้วฮะอันนี้เป็นลูก ซี บี ธรรมดานะ เนี่ย ซึ่ง ลูกลายขนาดนี้ ไม่ต้องห่วงเลยครับควันเป็นรถขายไก่เลยนะ อันนี้เดี๋ยวก็ทำการประกอบแล้วอันนี้ล้างเครื่องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ปลดวาล์วก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาติดเครื่องกันเลย ข้อดีของลูกสูบไมตอนคือสลักมีน้ำหนักค่อนข้างจะเบานะฮะ เนี่ยอันนี้มัน taper มาเลยฮะ taper จากด้านในมานะซึ่งน้ำหนักก็เบามาก ที่ผมเคยใช้อ่ะลูกไมตอนนี่มัน แหวะไม่ได้อวยนะครับแต่ผมผ่านการใช้งานมาเพราะว่าผมไป test ขี่รถทางไกลนะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแหวะลูกสูบนะฮะ อันนี้ลูกสูบเพราะว่ากระโปรงมันแคบครับ แรงเสียดทานในกระบอกสูบก็จะน้อยลง เดี๋ยวผมลองประกอบดูก่อนแล้วกันครับโอเค ติดเครื่องกันเลย อันนี้แหละครับผมก็ทำการใส่เรียบร้อยแล้วครับล้างชิ้นงาน พร้อมจะใส่แล้วครับนี่เสื้อ อ่าข้อควรระวังนะครับสำหรับแข้งยิงซ้ายนะครับผมนี่เจอสดๆร้อนๆนะครับ เปลี่ยนลูกสูบไปเป็นสิบลูกแล้วนะครับกับแข้งยิงซ้ายนะฮะ ถ้าเกิดล้างเครื่องไม่สะอาดก็ชิบหายได้เหมือนกันนะฮะวิ่งแป๊บเดียวเท่านั้นฮะ แล้วรถก็ท่านของท่านก็จะเป็นรถขายไก่ในพริบตาเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวทำการเริ่มประกอบได้ครับ เดี๋ยวผมทำการประกอบก่อนนะครับเริ่มแรกทากาวนะฮะ ทาอย่าเยอะนะฮะเยอะแล้วมันตันนะฮะ พอตันปุ๊บ ก็พังนะฮะเสียตังค์อีกรอบนะฮะ
โดนหลายบาทแล้วครับ
ใช่โดนไล่มาแล้วนะ
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าคันนี้ จี พี เอส เท่าไหร่นะ
ลูกเป็นกองเลยครับ
ลูกสูบที่เป็นสิบ ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะลูกสูบเป็นสิบก็บอกได้นะฮะ
ใครจะกล้าทำ
เดี๋ยวหาทำให้ เอาง่ายๆแค่ยิงสายแล้วก็ไม่ต้องล้าง <laughs> ประกอบเลย เออแล้วจะรู้ว่านรกมีจริง นะใส่ลูกสูบนะฮะต้องค่อยๆนะ คนมีฝีมือเขาก็จะใส่ไวหน่อย
เราไม่มีฝีมือ
ยังไม่ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่คาบูแล้วก็ใส่ท่อนะครับ แล้วก็จะมาติดเครื่องกันทีเดียวเลย ไปกันเลยครับ โอเคครับ รถผมก็มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาสตาร์ทให้ฟัง อ่ะให้ดูตอนเสร็จแล้วเรียบร้อยก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คันนี้ไม่เน้นสวยเท่าไหร่ คันนี้ไม่เน้นสวยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปสตาร์ทกันเลย เดี๋ยวผมขอสตาร์ทแป๊บหนึ่ง โอเค สตาร์ทเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้ เครื่องก็ยังเงียบๆมั้ย นะเงียบไหม โอ้ โอเค เป็นไงกันบ้างครับสำหรับลูก MITRON X นะฮะ ที่ผมใช้ ก็ประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะไล่เป็น น้ำมัน เก้าสิบห้า ก่อนนะฮะ เพราะเคยไล่ อี แปดห้า แล้วมันรถมันจบยากนะครับ ก็ ลองหามาใช้กันดูนะครับ เก็บแรงอัดแน่นนะ แหวนเวิร์นทนดีครับ โอเค ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้ว มีอะไรสงสัยคอมเมนต์ไว้ในคลิปด้านล่างด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ